สวัสดีครับ วันนี้ผมมี จะพามาดู USB Type C Adapter นะครับผมที่เพิ่งสั่งเข้ามานะครับ ในโฆษณามันมีหลายพอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ใช้นะครับ นี่เลยนะครับผมมันก็จะ สามารถต่อออกจาก โทรศัพท์ของเรานะครับผมที่เป็น USB Type C นะครับเนาะมันก็จะพ่วงได้หลายตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่อง HDMI เข้าทีวี USB USB ดีเลยนะครับเนี่ย 3.0 พอร์ตนะครับ ความเร็วใช้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ มี SD card มี โหหลายช่องเลยช่องเสียบหู เสียงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน ทางไหนเนาะ โอเคมือเดียวฮะไม่ถนัด ออกมาแล้วนะครับเป็นสีเทาตัวนี้นะครับ ก็จะมีหัว โอเค เอาออกมากัน อันนี้เป็น USB Type C นะครับ ยางหลุดออกไปมียางกันหัวด้วยนะครับ เป็น USB Type C นะครับ สามารถเสียบเข้ากับ โทรศัพท์มือถือที่เป็น ชาร์จแบบ Type C นะครับผมก็จะ Type C ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับเนี่ย Type C นะครับ สามารถเข้ากันได้นะครับ ทีนี้มาดูช่องกันนะครับแต่ละพอร์ตดูว่า ก็จะมี ในเรื่องของตัว นี้มันเสียบปลั๊กชาร์จได้นะครับคือถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวนี้เสียบกับโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย ฝั่งนี้นะครับใช้ฝั่งนี้เสียบกับโทรศัพท์มือถือเรานะครับ เราสามารถเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเราเสียบตรงนี้นะครับพอร์ตนี้เพื่อที่จะชาร์จเข้าโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับถามว่าความเร็วนะครับมันก็จะไม่เป็น faster นะครับคือมันจะไม่เป็นแบบ ปกติแล้วหัวชาร์จเราเวลาเราเสียบกับโทรศัพท์เรานะครับมันก็จะเป็นแบบ ชาร์จแบบรวดเร็วเนาะ แต่ว่าถ้าเสียบตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นชาร์จแบบธรรมดาแต่ก็สามารถชาร์จกันได้นะครับชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องต่อมาเป็นช่อง HDMI 1 นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถเสียบ HDMI นะครับผมเพื่อที่จะไปต่อเข้ากับทีวีหรือว่าต่อเข้ากับ โปรเจคเตอร์อะไรก็ได้นะครับเนาะ ตัวนี้ช่องเล็กนะครับช่องเล็กจะเป็น micro SD card นะครับผม micro SD card ส่วนช่องใหญ่ก็จะเป็นช่องใหญ่ก็จะเป็น SD card ธรรมดานะครับผมเป็น card reader เสียบได้นะครับตัวนี้เป็น card reader ก็เสียบได้ นะผม SD card อันนี้ micro SD นะครับผมก็คือการ์ด memory เล็กเรานะครับผมเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับผมเป็น audio นะครับผมเสียงออกนะครับถ้าเกิดว่าเราเสียบตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้แล้วเราเอา ปกติแล้วโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนาะอันนี้ผมให้ดูแล้วกัน ถ้ารุ่นใหม่ๆนะครับผม ที่เป็น Type C เนาะมันจะไม่มี ช่องเสียบหูฟังนะครับมันจะไม่มีช่องเสียบหูฟัง ที่เป็น 3.0 มิลแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นมีแค่ช่องเสียบ สายชาร์จที่เดียวนะครับผมเนาะในตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะฮะตัวนี้เป็นลำโพง นะครับซึ่งโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะ Type C นะครับ เราสามารถเสียบตัวนี้เข้าที่ช่องเมื่อกี้ได้นะครับช่อง Type C ได้แล้วก็เราก็เสียบหูฟังตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็น audio นะครับผมสามารถ ฟังเสียงได้นะครับผมมาดูข้างหลังกัน อันนี้สามารถเสียบ พวกสายแลนได้นะครับ ส่วนใหญ่เนาะจะเป็นปลั๊กสายแลนนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ที่เราสามารถต่อพ่วงเข้ากับตัวจอนะครับผมก็คือ VGA นะครับผมเนาะ นะฮะตรงนี้ให้ดูฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นสาย VGA ที่ต่อเข้ากับตัว โปรเจคเตอร์หรือคอมพิวเตอร์นะครับผมเนาะโดยปกติมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมผ่านไปแล้วครับฝั่งนี้จะมี USB นะครับผมเนาะ USB 3.0 ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากเลยนะครับเหลือๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เอามาให้ดูนะครับเผื่อใครที่จำเป็นต้องใช้นะครับเนาะ สามารถพ่วงเข้ากับโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับแล้วก็ เข้าทีวีเข้าจอได้นะครับผมเนาะอันนี้สามารถสั่งได้ตาม เน็ตทั่วไปหรือสามารถที่จะสั่ง ไปซื้อได้เลยนะครับผมที่ ร้านขายจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็มีนะครับผมเนาะ USB Type C adapter ครับผม โอเคครับผมพามาดูมันแค่นี้นะครับ